สวัสดีค่ะ พบกับซีรีส์สรุปกองทุนรวมหุ้นจีนนะคะ เป็น อี พี ที่สองแล้ว วันนี้เป็นคิวของ Tmbcof ค่ะ กองทุนเปิดทหารไทย China Opportunity นะคะ กองนี้เขาติดพิกด้วย ดูจากด้านบนนะคะ ดำๆ ก็คือทาง Finnomena เนี่ยเขาแนะนำกองนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาใช้การบริหารแบบ Active ลงทุนใน ยู บี เอส China Opportunity Fund นะคะ เน้นการลงทุนในหุ้นจีนที่เป็นกลุ่ม New Economy ก็คือพวกกลุ่มเทคโนโลยี กลุ่มการเงิน Healthcare แล้วก็กลุ่มอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภค แล้วก็การบริการค่ะ มาดูที่ ทรี ดี Diagram ของ Finnomena นะคะ สังเกตว่าสีน้ำเงินเนี่ยเกือบเต็มช่องเลยทุกคน คือผลงานเขาดีมากทั้งในอดีตนะคะ แล้วก็เรื่องของความเสี่ยง เรื่องของการขาดทุนในอดีตนะคะ ถือว่าแบบดีที่สุดเกือบเต็มช่องเลย มาดูผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีนะคะ สังเกตว่าดีที่สุด ดีที่สุดมาใน ห้า ปีแล้วก็ สาม ปีนะคะ พอถึง หนึ่ง ปีย้อนหลังเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ดี ถือว่ายังดีอยู่บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ หก เดือนย้อนหลังถือว่าปานกลางค่ะ แล้วก็ สาม เดือนย้อนหลังก็ถือว่าปานกลาง ในส่วนช่อง เอส ดี นะคะ ก็คือค่าของความเสี่ยงเนี่ย หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปีเนี่ยคือดีมาก ยังไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่ แต่ช่วง หก เดือน สาม เดือนย้อนหลังเนี่ย ช่องนี้หายไป เขาก็ไม่รับประกันนะคะว่ามันไม่เสี่ยง อาจจะไม่ได้ดีมาก ก็น่าจะมีความเสี่ยงมากขึ้นค่ะ ไปดูข้อมูลกองกันบ้างดีกว่า เรื่องของความเสี่ยงนะคะ กองนี้อยู่ที่ระดับ หก เลย เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนั่นเอง Feeder Fund เนี่ยคือกองทุนนี้นะคะ เขาจะไปลงทุนในกองทุนอีกทีหนึ่ง ชื่อว่ากอง ยู บี เอส Luxembourg นะคะ Equity Fund China Opportunity ที่วงเล็บ ยู เอส ดี ก็คือเขาจะใช้เป็นค่าเงิน ยู เอส ดี ในการลงทุนแทนนะคะ ส่วนนโยบายค่าเงินนะคะ การป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนั่นเอง กองนี้ไม่จ่ายปันผลนะคะ มีค่าธรรมเนียมขายเนี่ย ค่าธรรมเนียมในการขายจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าธรรมเนียมในการรับซื้อคืนนะคะ จะไม่เสีย แล้วก็มีค่าใช้จ่ายกองทุนรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ที่สำคัญนะคะ กองทุนนี้เนี่ยมี หนึ่ง บาทก็ลงทุนได้นะ สามารถซื้อขั้นต่ำได้ หนึ่ง บาทเท่านั้น ครั้งต่อไปก็ หนึ่ง บาท ไม่ว่าจะซื้อขายครั้งไหนก็ หนึ่ง บาทเท่านั้นค่ะ ขั้นต่ำ กองทุนนี้นะคะ จดทะเบียนวันที่ สิบสาม ตุลา ห้าเจ็ด ก็มีมา สาม ปีกว่าๆแล้วนะคะ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้านบาท ในหนังสือชี้ชวนนะคะ ฉบับนี้เขาอัปเดตเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะ กองทุนเปิดทหารไทย China Opportunity นะคะ เขาบอกว่ากองทุนนี้เนี่ยเน้นลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศนะคะ คุณกำลังจะลงทุนในอะไรนะคะ ในส่วนของนโยบายการลงทุนเนี่ย เขาจะแบ่งออกเป็น สอง ข้อด้วยกัน ข้อหนึ่งคือทรัพย์สินที่กองทุนรวมเขาลงทุนนะคะ คือกองนี้เนี่ยส่วนใหญ่เลยนะ เขาจะเน้นลงทุนในกองทุนอีกทีหนึ่ง ชื่อว่ากอง ยู บี เอส ที่บอกไปด้านหน้าแล้วนะคะ คือเขาจะลงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สมมติมีเงิน หนึ่งร้อย บาท คือเขาจะซื้อกองทุนเนี้ย แปดสิบ บาท ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาก็จะอาจจะลงทุนในหลักทรัพย์หรือสินทรัพย์อื่นที่ได้ระบุไว้ในโครงการนะคะ ส่วนข้อที่สองคือนโยบายการลงทุน กองทุนในต่างประเทศเนี่ย กองทุนที่บอกไปนี้นะคะ เขาก็จะลงทุนอย่างน้อยเนี่ย สองในสามของมูลค่าทรัพย์สินในตราสารทุนของบริษัทนะคะ ที่มีภูมิลำเนาหรือมีธุรกิจอยู่ในประเทศจีนนะคะ กองทุนนี้เขามุ่งหวังผลการดำเนินงานนะคะ ให้เคลื่อนไหวตามกองทุนหลักก็คือกอง ยู บี เอส แล้วกอง ยู บี เอส เนี่ยเขาก็มีกลยุทธ์ในการบริหารแบบเชิงรุกเช่นเดียวกันค่ะ กองทุนรวมนี้เหมาะกับใคร แน่นอนเลยนะคะ ต้องเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้นะคะ เพราะว่ากองนี้ค่อนข้างเสี่ยงสูงนะคะ ระดับ หก เลยทีเดียว แล้วก็อีกประเภทหนึ่ง กองนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในประเทศจีนนะคะ แล้วกองทุนนี้ไม่เหมาะกับใครบ้าง หนึ่งเลยคือไม่เหมาะกับคนที่ต้องการใช้เงินในเร็วๆนี้ เพราะว่ากองทุนนี้เหมาะสำหรับลงทุนในระยะยาวนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือคนที่ไม่สามารถรับความเสี่ยงในการลงทุนในหุ้นได้ แล้วลงทุนในกองนี้คุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ หนึ่งเลยกองทุนรวมนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีนโยบายที่จะคุ้มครองเงินต้น เพราะฉะนั้นก็เสี่ยงเหมือนกันที่เงินต้นของเราจะหาย ข้อสองนะคะ กองทุนรวมนี้เนี่ยกระจุกตัวอยู่ในประเทศจีนแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นนักลงทุนจะต้องทำการกระจายพอร์ตเอง นี่เป็นแผนภาพแสดงความเสี่ยงนะคะ กองทุนนี้ความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก คือเสี่ยงสูง แล้วทำไมถึงเสี่ยงสูงก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ จะเป็นความผันผวนของมูลค่าหน่วยลงทุนค่ะ ในเรื่องของความเสี่ยงจากการลงทุนที่กระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรมนะคะ อันนี้ถือว่า เสี่ยงไม่สูงนะคะ เสี่ยงกลางๆไปทางต่ำ เพราะว่าเขากระจายไปหลายหมวดอุตสาหกรรมนะคะ มีเทคโนโลยี healthcare มี real estate นะคะ ส่วนเรื่องความเสี่ยงจากการลงทุนที่กระจุกตัวในประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ กองทุนนี้เนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงที่สูงมากสูงที่สุดเลยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอยู่แต่ในประเทศจีนล้วนๆเลย ต่อไปความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ถือว่าอยู่ในดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนเลยค่ะ สัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุนนะคะ ส่วนใหญ่เลยก็จะไปอยู่ในกองทุนตราสารทุน นอกนั้นก็จะไปอยู่ในเงินฝากออมทรัพย์บ้าง อยู่ในเงินประเภทที่ค้างรับอื่นๆบ้างนะคะ หน้านี้จะเป็นสัดส่วนที่เขาลงทุนในหมวดอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ก็จะมี Consumer ค่ะ มี Healthcare มี Real Estate มีประกันชีวิต มีเทคโนโลยีต่างๆนะคะ และชื่อหลักทรัพย์ที่เขาลงทุนสูงสุดเนี่ย มีกองทุนเดียวเท่านั้นเลย คือ ยู บี เอส มีถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เรามาดูกันว่ากองทุนนี้เนี่ยเขาลงทุนในอะไรกันบ้าง หนึ่งเลยอันดับเยอะสุดนะคะ เก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเหมาไถ เหมาไถเนี่ยเป็นชื่อเหล้าจีนระดับพรีเมียมเลยนะคะของจีน บริษัทนี้เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ผลิตแอลกอฮอล์ ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอันดับหนึ่งในจีนเลยค่ะ อันดับสองนะคะ เป็นบริษัทเจียงซูเหิงรุ่ย บริษัทนี้เขาผลิตยาต้านการติดเชื้อ แล้วก็ยารักษาเนื้องอกที่ดีที่สุดในจีนเลยนะ เก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปอันดับสาม หยุนหนาน ไปเหยา เจ็ดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ บริษัทนี้เขา ทำเรื่องโสมแล้วก็สมุนไพร อันดับสี่ หกจุดหกหก ลงทุนใน China Merchant Bank นะคะ เป็นธนาคาร อันดับห้า เป็น Ping An Insurance ประกันชีวิต หกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็น Gree Electric นะคะ หกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Tencent หกจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีอู่เลี่ยงเย่ บริษัทอู่เลี่ยงเย่เขาผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอันดับสองรองจากเหมาไถนะคะ เขาลงทุนในบริษัทนี้ ห้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้าย พิงอันแบงค์ ห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ผลการดำเนินงานจะเปรียบเทียบกัน สาม แท่งด้วยกัน แท่งแรกซ้ายสุดเลยก็คือจะเป็นแท่งประจำกองนี้เลย แท่งกลางจะเป็นค่า benchmark หน่วยสกุลเงินเป็นดอลลาร์นะคะ แล้วก็แท่งขวาสุดจะเป็นค่า benchmark ในสกุลเงินบาท อันนี้จะมีปี ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด แล้วก็ หกสอง ส่วนใหญ่ก็จะใกล้เคียงกันนะคะ มีสูงกว่าบ้าง มีต่ำกว่าบ้าง กองทุนนี้เคยมีผลขาดทุนสูงสุดในช่วง ห้า ปีเนี่ยคือ ลบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในหนังสือชี้ชวน กองทุน TMBCOF ค่ะ ถ้าใครสนใจลองมาอ่านดูแบบละเอียดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ